นี่ มารับรถมานามารับรถ แมนแค่นี้แหละ ใบแดงเลย รถใครวะ ไอ้น้องเซล แล้วเซลมัน เดี๋ยวเขาหุ้มกัน แม่นบ่ นี่
ได้หรอของน้ำ
รอกระทะ ไปไหนลุง ไม่บ่
ชอบ
แม่นครับผม สวัสดีครับ
ขึ้นข้างหลัง
เสียบเลยบ่ครับ
เสียบเลยครับผม
ขึ้นข้างหลังนี่เลย ขึ้นไปน้ำกันโลด มันเปิดได้หน่อยนะ จำนั่นแหละ
แบบปิดเลย
นั่นเลย
กดสวิตช์
อ๋อ สตาร์ทเครื่องบ่ครับ
สตาร์ทได้ก็ได้ครับยังบ่ฮ้อน สตาร์ทแล้วปิดประตูเลย ปิดประตูเข้ามาเลยครับ นี่ปรับลมพัดลมนะครับ
ครับ
ปรับอุณหภูมิเนาะอันนี้ปรับระดับ ทั่วไปนะครับ
ครับ
ครับเนี่ย
แม่นคือเสียแต่คนอย่างเดียวนะครับ อันหนาหนาวแน่ก็ลงขา
อืมครับ
นี่ก็ลงขาอย่างเดียว ตัวนี้ต้องห้ามดับตัวนี้นะบางคนไปสู้ปั๊บ สิมีแต่ลมเลย
อ๋อคือมันจะปิดแอร์บ่ครับ
แม่นความเย็นสิบ่ทำงานคนก็สิว่า แอร์คือบ่เย็นมีแต่มีแต่ลมวือวือวืออย่างนี้
อ๋อ
หาเที่ยเด็กน้อยไปกดหรืออิหยังไปกดตัวนี้
อืม
มันสิดับเอาเงินคำว่า AC ติดตลอด
คันมือลงไปถือแล้วเขากดเปิดไม่ได้บ่
ได้ครับนี่กด
เอาถ้าไฟขึ้นมันเปิดเลย
แม่นครับ
อืม
นี่คือ ลมภายนอกเข้ามา คือเรากินอิหยังในนี่มันมีกลิ่น เราก็เปิดเอาลมภายนอกเข้ามา
อืมครับ
พันออกไปก่อน แล้วก็มา ภายในมันสิปิดกันคือระบบ ตู้แอร์มันสิปิดบ่ให้ลมภายในเข้ามามันสิมีแต่ในนี่ วนกัน
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นการเปิดใช้งานถุงลมเด้อ ถุงลมแอร์แบ็ก ฟัง
เวลาเราขับมัน
เนี่ยนะครับ
เปิดเลยติเปิดตัวนี้ไปเลย
เนี่ยนะครับเขาเปิดมาตรโรงงานครับ
อ๋อ
ตัวนี้เขา reset มาตรโรงงานเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้หันมาอยู่ฝั่งนี้คือมัน มีปัญหา เอาเข้าศูนย์แล้ว
อืม
ตัวนี้คือมันเปิดใช้งานตลอดครับผม ตัวนี้สามารถชาร์จแบต
ครับ
เพราะว่าเขาสิบอลจุดบุหรี่มาแล้ว
อืมครับ
เขาจะเป็นช่องนี้แทนครับผม นี่เกียร์เนาะ โอเค เอกสาร อันนี้ จะใบรถเท่าตัวนี้
ครับ
อันนี้เป็นสมุดคุ้มไฟแดง
ครับ
เวลาเขาไปใส่เขาก็ใส่ดินสอเขียนนะครับ
ใส่ปากกาบ่ได้บ่
มองครับ หมดแล้วเนาะ เป็น ใบยาง เนาะแล้วคนนี้ก็เป็น บางแดดปกตินะครับ
อืมครับ
ไฟฉุกเฉิน วิทยุ ก็จะ มีช่อง USB นะครับผม
อืม
ตัวนี้จะเป็นใส่ USB LCD
ครับ
ทางสาย AUX นะครับ
เฮ้ยสำหรับเปิดเพลงบ่ครับ
ในการเปิดเพลง เสียบชาร์จโทรศัพท์ก็ได้
อืมครับ
นะครับตัวนี้หรือเสียบแฟลชได้มีเพลงในแฟลชได้ก็ใส่ตัวนี้แทน
อืมครับ
LCD ครับผมตามระบบมันนะครับตัวนี้
อืมปิดเปิด
ครับผมตัวนี้เป็นเบรกมือเนาะ เกียร์6 speed เคยใส่ไป
ก็ยังครับยังบ่เคย
ยังบ่เคยมันบ่
แต่ก็เบิ่งตามนี้ก็สิได้อยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกอยู่
อืม
ตัวนี้คือระบบภายในเนาะตัวนั้นจะเป็น ล็อกกระจกนะครับมันจะล็อกกระจกเพื่อให้เลื่อนกระจก
อืม
ทั้ง3บานยกเว้นบานเท่าสามารถ
โอ้เขากดล็อกเอาติ
อืม
แล้วก็กดเข้ากดเลยครับ กดขึ้นได้เลย นั่นปุ่มกดล็อกล็อกรถ
อันนี้บ่อ๋อ
กดล็อกรถบ้างอ่ะ
คือสิล็อกภายในรถบ่ครับ
แม่นครับกดเลยครับกดเลย ทางประตูทางไหนว่าสนิท นี่ประตูบานหนึ่ง
ทาง อ๋อสิล็อก
อันนี้คือล็อกรถมันก็จะล็อกไว้ ว่าให้เปิดทั้งซี
อืม
นะครับ
แต่ว่าประตูครับเปิดได้บ่
เปิดได้ครับยกเว้นคนขับคนเดียว
อืม
ปิดไหมครับปิดว่าสนิท นี่ครับ
นี่คือปลดล็อก
ครับผมตัวนั้นจะเป็นปรับเลนนะ
อันนี้ปรับเลนบ่ครับ
แมนหมุนไปทางขวาหมุนไปขวาสุด แล้วก็โยก โยกขึ้นโยกลง
อัปเดตตัวใด
อ๋อปรับกระจกข้างนอกครับ
แม่นครับเพราะว่าตะกี้บ่มี ตัวเอสรุ่นเก่าสิบ่มีมันสิมีตัวใหม่
อืม
มาเขาสิเสริมเข้ามา
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไม่งั้นครับสามารถปรับได้
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นไฟตาเนาะ นี่ลองเปิดมันก็ได้ไฟตา ไฟรีไฟตา ครับผม
เลี้ยวซ้าย
ไฟเลี้ยวครับผม ปัดน้ำฝนอยู่ทางในนี่ ฉีดน้ำก็กดเข้ามา กดลงมาหาตัวเขา
อ๋อ
แล้วก็ปัดเลย ตัว S จะเป็นฉีดน้ำ แล้วเป็นตัว Z เท่านั้นตั้งจะเป็นไม่ตัวปิดไฟครับนะ
อืม อืม
เนาะ ตัวนี้ เหยียบคลัตช์ไว้ตลอดนะครับห้ามปล่อยคลัตช์นะ โอเคอธิบายกันครับเกียร์ เสียมือ สอดทางใต้ครับ ดึงขึ้น แล้วก็ดึงมาทางนี้ แล้วก็ดันไปหน้า นี่คือเกียร์ถอย
อ๋อครับ
ปล่อยลงมาเลยไม่ต้องกดอีกปล่อยลงมาเลยธรรมดา
โอ้เวลาคันเขาเจ็ดถอยได้กดนั่นติ
อืม
แม่นครับกดชิปขึ้นนี่ตรงนี้ชิปขึ้นแล้วมาทางนี้แล้วก็ดึงขึ้นตามลูกศรมันบอก
อืม
เกียร์หนึ่งครับบ่ต้องอันนั้นบ่ต้องกดชิป
อืม
เดี๋ยวหนึ่งปล่อยธรรมดา
จังไหนก็บ่ไปหาเกียร์ถอยอยู่แล้ว เขาสิมีสลักเลื่อน
อืมครับ
ล็อกไว้
ครับ
แล้วก็ดึงไปเลยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก ประมาณ
เดี๋ยวมันจะลืม
ส่วนนี้จะเป็นกรองอากาศเนาะ
ครับ
ตัวนี้สามารถเอาไปเป่าได้แต่ว่าอย่าถอดปลั๊ก
อืม อืมครับ
เด็ดขาด ต้องดับเครื่องตลอดนะครับไปเป่านะครับ
ครับ
อันนี้ถังพักเด้อถังพักบ่อน้ำมันจะมีขีดบอกอยู่ตรงนี้ว่ามันลดหรือบ่ลดนี่นะครับ
ครับ อ๋อขีด
แม็ก
อ๋อ
หามต่ำก็มิก
ครับ
นะครับตัวนี้ power มีแม็กเคลื่อน
อืมหามต่ำมันบ่ครับ
หามต่ำลงไปต่ำก็เสร็จนี่
ครับ
หา แบตเตอรี่
อืม
ตัวนี้ห้ามพ่วง
หามพ่วง
ตัวใหม่ห้ามแบตพ่วง หันแบตเมิดคือยกแบตคันอื่นมาใส่
อ๋อครับ
ห้ามพ่วง เพราะว่าระบบใหม่เขาบ่ให้พ่วง ตัวนี้ก็ ถังฉีดน้ำสามารถเติมได้ตลอดนะครับผม
ครับเอาน้ำเปล่าบ่ครับเติม
แม้น้ำกินน้ำถังเฮานี่นะครับ
อ๋อครับ
ระวังตะหมดขึ้นอ๋อ ส่วนนี้เป็นของโซลาร์เด้อถ้าน้ำมันเมิดสามารถแยกได้
อ๋อ
น้ำมันเมิดแต่สตาร์ทบ่ติดมาแยกตัวนี้ให้มันแข็งก่อน ให้มันแน่นแล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องขึ้นได้แต่มันเมิดคักๆ ตัวนี้เป็นวัดน้ำมันเครื่องเด้อ
ครับ
ดึงขึ้นมาวัดได้
ได้แล้วเนาะ
อืม
ดึงขึ้นมาวัดได้
ข้ามหลานก็เกี่ยวกับชีวิต
ทีนี้ขีดบอกเนาะ2 จุด
ครับ
นะครับผม
นะครับ ที่ออกกันไป
แล้วเรามาวัดเท่ากันเอาลงให้สุดเลยมีวัดกัน
ครับ
ส่วนน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์จะอยู่นำกันนะครับมันเบรกน้ำคลัตช์
อืม
มันสิใช่ตัวเดียวกัน
ครับ
นะครับ มันบกลงมาหอนนี้มันคือผิดปกติไฟเบรกมันสิโชว์
อืมครับ
นะครับ ตัวนี้ส่วนนี้จะเป็นตัวคุ้ม ABS นะครับ
ครับ
เพราะว่ารถนี้เขาใส่ ABS มาทุกคันแล้ว
อ๋อครับ
นะครับผม มีอะไรสอบถามบ้าง
บ่มีนะครับบ่มี
อย่างตัวนี้
<chuckles>
เทอร์โบครับ
คิดบ่ทันพ้อแม่นบ่ต้องใช้งานจริงก่อน
เทอร์โบใหญ่ก็ของจริง
ครับ <chuckles>
มันจั่งสิรู้แม่นบ่
ยังบ่เคยได้จับบ่เคยได้บาย
จ้ะ
ต้องเริ่มต้นใหม่เหรอครับ
ก็คือคันเราสงสัยตรงใดก็
ไม่ยากครับ
ตัวนี้
จั่งโทรหาพี่อ๋องก็ได้สอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นน้ำยาอย่างเดียวมันบ่มีน้ำเนาะ
ได้ครับ
บ่มีน้ำครับตัวใหม่เขาสิบ่ใส่น้ำ
ต้องใช้งานจริงสัมผัสไปนำเนาะจั่งสิรู้จ้ะ
คือบ่ใส่น้ำคือเป็นน้ำยาสำเร็จเลย
ครับ
จั่งสิเข้าใจ
เติมใส่น้ำยาสำเร็จอย่างเดียว